ข่าวใหญ่ในแวดวงการศึกษานะครับข่าวนี้ผู้ปกครองฟังบอกว่าโอ้โห เขางานเข้านะ <laughs> ครับเพราะว่าต้องไปสอบสัมภาษณ์แล้วก็จับฉลากแทนเด็กนะครับจากเดิมที่น้องๆระดับชั้นป
ค่ะ
.1 เองเนี่ยนะฮะจะต้องมีการสอบเข้าเรียนในบางโรงเรียนบางแห่งนะคุณผู้ชมอันนี้คือเฉพาะในสังกัดของสพฐนะครับที่เขาจะเริ่มในปี 2564 อันนี้คือยังเตรียมการอยู่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องให้ทางรัฐมนตรีศึกษาธิการเห็นชอบนะครับแต่ว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมเอาไปดูประเด็นนี้กันก่อนนะฮะที่หลังจากที่ประชุมกพฐหรือว่าคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับมีการประชุมแล้วมีมติสำคัญออกมาให้การรับนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่
ค่ะ
1 ห้ามใช้วิธีการสอบแข่งขันเข้าโรงเรียนในสังกัดของสพฐอย่างเด็ดขาดนะครับโดยใช้วิธีสอบสัมภาษณ์ผู้ปกครองแทนรวมถึงจับสลากเข้าเรียนของเด็กป .1 นะฮะต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ผู้ปกครองมาจับสลากเข้าเรียนแทนบุตรหลานนะครับเปิดเผยจากทางประธานของกพฐก็คือคุณเอกชัยกี่สุขพันธ์นะครับ ทีนี้ก็มีประเด็นต่อเนื่องคือทางในที่ประชุมเองเนี่ยมีการเอาหยิบยกงานวิจัยของทางแพทย์ด้านเด็กนะด้านจิตวิทยาเด็กเนี่ยนะครับมองว่าคือการสอบเนี่ยทำให้เด็กเกิดความเครียดจากการแข่งขันนะโดยเฉพาะส่งผลด้านอารมณ์และก็จิตใจของเด็กนะครับเพราะที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าการเข้าเรียนชั้นป
อืม
.1 โรงเรียนบางแห่งเนี่ยมีการสอบแข่งขันนะฮะแข่งขันเพื่อเข้าหลักสูตรพวก EP
ค่ะ
English Program นะฮะหรือว่าบางที่ก็มี IEP หรือว่า Intensive English Program เนี่ยนะครับจนทำให้ผู้ปกครองเนี่ยต้องส่งลูกหลานของตัวเองไปกวดวิชาฮะ
อืม
เพื่อนๆผมด้วยกันที่มีลูกเข้าป .1 เนี่ย ส่งลูกไปเรียนกวดวิชานะ
แน่นอนตั้งแต่อนุบาลแล้วเออ
โอ้นะตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ประถมเนี่ยซึ่งงานวิจัยที่ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลด้านการศึกษาเขาบอกว่าเด็กมีความเครียดไงแล้วมันมีผลต่อพัฒนาการของเด็กนะครับ
ค่ะ
ในที่ประชุมของกพฐเองนอกจากที่มีมติเรื่องนี้ออกมานะครับยังมีมติจำกัดจำนวนการรับนักเรียนชั้นม .1 และม .4 ในปีการศึกษา 2564 เป็นต่อห้องนะครับไม่เกิน 40 คนด้วยแล้วห้ามมีการขยายห้องเรียนอย่างเด็ดขาดครับให้การรับนักเรียนในปีการศึกษา 2565 จำกัดจำนวนนักเรียนไม่เกิน 35 คนต่อห้องด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเนื่องจากมองว่าอะไรคือปัจจุบันนี้เนี่ยอัตราการเกิดของเด็กลดน้อยลงแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็อนาคตของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจะเปลี่ยนเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ ดังนั้นการจำกัดจำนวนนักเรียนต่อห้องห้ามขยายห้องเรียนเพิ่มเติมก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนในห้องเรียนมากขึ้นแล้วก็ครูเนี่ยจะได้ดูแลเด็กอย่างทั่วถึงนะครับโดยจะมีการนำข้อสรุปที่เป็นมติของที่ประชุมกพฐเสนอให้ทางคุณณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีศึกษาธิการพิจารณานะครับซึ่งถ้ารัฐมนตรีศึกษาธิการเนี่ยเห็นชอบตามแนวทางดังกล่าวสพฐก็จะนำไปจัดทำเป็นปฏิทินและก็แนวการปฏิบัติในการรับนักเรียนต่อไปนะฮะ อันนี้คือมุมรายละเอียดของข่าวนะคุณผู้ชมแต่มุมความเห็นของทางจิตแพทย์เนี่ย
ค่ะ
นะครับวันนี้ทางนักข่าวของเราไปคุยกับทางผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูลท่านพูดถึงประเด็นนี้นะครับบอกว่าการที่ให้เด็กป.1 งดสอบเข้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะเพราะว่าช่วงหลังพบว่าเด็กมีความเครียดเร็วขึ้น จากที่แต่ก่อนเนี่ยเริ่มพบเนี่ยในช่วงวัยรุ่นนะครับสาเหตุหลักๆก็ล้วนมาจากการสอบแข่งขันการติวหนังสือพอเด็กๆเครียดก็ส่งผลต่อการเรียนการกินการนอนเกิดพฤติกรรมที่ผิดปกติโดยสถิติของกรมสุขภาพจิตยังพบว่าเด็ก 11 ขวบ มีการฆ่าตัวตายสำเร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตัวกระตุ้นปัญหาก็คือความเครียดจากการเรียนในโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงพอเด็กสอบไม่ได้รู้สึกผิดหวังที่ทำให้ผู้ปกครองผิดหวังนะครับการที่สพฐ.ทำเรื่องนี้เนี่ยจึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนในสังกัดสพฐ.ส่วนโรงเรียนนอกสังกัดอาจจะค่อยๆมีมาตรการตามมาเพื่อช่วยลดความเครียดให้กับเด็กลดภาระให้กับพ่อแม่ตลอดจนลดคนไข้ให้กับหมอด้วยครับ
ตอนนี้คือตั้งแต่เด็กอนุบาลนะคะ เริ่มเข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ
อืม
เช่นเด็กๆเองมาบ่นว่า แทนที่เขาจะได้เล่นหรือว่าได้หยุดพักนะคะ
ค่ะ
กับเพื่อนๆหรือว่ากับสิ่งของที่เขามีอยู่นะคะเขาต้องเสียเวลาไปกับการ เรียนเสริมที่เขาไม่ได้อยากเรียนเลยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะเริ่มมาบ่นพอบ่นมากๆเนี่ยบางครั้งพูดไม่ได้ไม่กล้าพูดก็จะมีอาการออกมาทางพฤติกรรมนะคะ
อืม
อย่างเช่นบางคนเนี่ย
อืม
ก็จะออกมาลักษณะของหงุดหงิดนะคะก้าวร้าวนะคะ หรือบางคนเนี่ยเก็บกดเงียบเก็บตัวไปเลยค่ะ
ย้ำว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนนะคุณผู้ชมคือประเด็นนี้เนี่ย ต้องการที่จะลดปัญหาโดยเฉพาะความเครียดของเด็กพัฒนาการของเด็กแต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้ผู้ปกครองงานเข้าไปสอบสัมภาษณ์แทนเอาแล้วคำถามคือบางคนก็วิจารณ์ว่ามาตรฐานเนี่ยจะอยู่ตรงไหนอย่างเช่นถามคุณวรรณสิริลูกคุณวรรณสิริจะเข้าเนี่ยก็คุณวรรณสิริ
อืม อืม
มีฐานะทางบ้านเป็นยังไงอย่างนี้เหรอ
ดิฉันไม่มีลูกแต่ดิฉันมองโลกในแง่ร้ายดิฉันมองแบบปัจจุบันสังคมคุณผู้ชมคิดดูว่าพ่อแม่เนี่ยรู้ว่าลูกเนี่ยเครียดที่จะสอบเข้าป.1
นะ ครับ
ได้หรือไม่ได้ให้ลูกไปเรียนติวตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมฮะแล้วคุณผู้ชมคิดดูว่าคนที่นำพาความเครียดไปให้ลูกคือใครอ่ะก็คือพ่อแม่ป่ะ
ครับ รวมทั้งสังคมด้วย
พ่อแม่มีความคาดหวังว่าลูกต้องทำได้นะคะคุณผู้ชมแล้วทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งรู้ว่าลูกตัวเองเครียดเนี่ยแล้วคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ไปสอบสัมภาษณ์แทนลูกไปคุยกับครูคุยกับผอ.อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมคิดว่ามันจะมีช่องทางไหนที่ไม่มีการทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างสรรพกำลังฉันมีเงินฉันฟาดนะจะให้ฉันช่วยอะไรฉันทำให้ได้หมดมันจะไม่เป็นช่องทางในการเปิดทางในการรับแป๊ะเจี๊ยะหรือว่าทุจริตนะใครมีเงินก็เปย์ไปจ่ายไป
ที่คาดหวัง ครับ อืม
มันเป็นช่องทางสำคัญนะ
อืม
คุณผู้ชมคิดดูว่าแต่ก่อนผู้ปกครองไม่จำเป็นต้องเจอ ครูก็ได้ไงแต่นี่คือช่องทางพิเศษถ้าคุณอยากจะให้ลูกเข้ามาได้
ฮะ เออ เออฮะ
คุณมีฐานะไหมล่ะถ้าคุณมีโอเคคุณจะช่วยเหลือโรงเรียนได้ไหม
ฮะ
โอกาสมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
แก้อย่างหนึ่งมันก็นำไปสู่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งได้นะฮะ
ถึงถามว่ามันถูกจุดหรือเปล่านะคะถ้าจะแก้ให้ถูกจุดว่าไม่ให้เด็กเกิดความเครียดระบบการศึกษาหรือว่าหลักสูตรทุกอย่างต้องปรับใหม่ไหมนะมีกลไกอะไรบางอย่างที่มันจะอุดรูคือดิฉันเชื่อคุณหมอนะดิฉันเชื่อว่าคุณหมอที่บอกว่าดูแลแล้วเนี่ยเด็กเครียดจริงเด็กเครียดจริงดิฉันว่าคุณหมอไม่โกหกอยู่ละรู้ข้อมูลมาแต่วิธีการแก้อาจจะไม่ตรงจุด
เออนะ ครับ อืม ครับ
100% และอาจจะเกิดปัญหาอีกด้านหนึ่งดิฉันว่าผ่านยากเพราะ
อืม อืม
อย่าลืมนะคะว่าผ่านอีกหลายด่าน
ครับ
เครือข่ายผู้ปกครองหรือว่าคนที่อยู่เป็นพวกกลุ่ม NGO ที่เขาดูเรื่องของความเท่าเทียมทางการศึกษาเนี่ยดิฉันว่าส่วนหนึ่งเขาไม่ยอมหรอกนะ
เพราะว่ามตินี้มันคลุมเฉพาะทางสพฐก่อนด้วยไง
เข้าใจ
ถ้าทำอาจจะต้องทำพร้อมกันไปทั้งหมดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอทางรัฐมนตรีศึกษาธิการเคาะอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ